เออผมขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ ให้คลิกที่เคลียร์ตรงนี้นะครับ สังเกตไหมฮะ หุ้นที่เซตไว้นะครับ จะหายหมดเลย เราก็นะครับ เราก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ อ่า ผมใช้คำว่า trade trade หนึ่งนะครับ คลิก enter ไป วิธีการเพิ่มหุ้นง่ายๆเลยครับ เอาเมาส์มาคลิกนะครับ ตรงที่ symbol แล้วเราก็เพิ่มหุ้นเข้าไปเลย เห็นไหมฮะ เราก็เพิ่มหุ้นที่เราสนใจเข้าไปเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่มนะครับหน้าจอได้นะครับ สามารถเพิ่มหน้าจอได้หรือเห็นไหมฮะ ลูกค้าอยากดูตัวที่เป็นในกลุ่มของเซ็ตห้าสิบนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากอยู่ในหุ้นของกลุ่มของ เอ็ม เอ ไอ คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกที่ select group นี่นะครับ แล้วก็มาที่เซ็ตห้าสิบอ่า มันจะบอกว่ามันจะเพิ่มตัว Windows ให้นะครับ เห็นไหมฮะ หุ้นที่จะมีอยู่ในเซ็ตห้าสิบต่างๆนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่อยากให้มัน pop up window ขึ้นเนี่ยทำวิธีเดียวกับผมนะครับ อ่า คลิกไปที่ set นะครับ ลูกค้าอยากดูตัวที่เป็น high dividend นะครับ set high dividend มันจะถามว่าต้องการเปิด Windows ใหม่ไหม เราตอบ no นะครับ ต้องการ clear window นี้ไหม yes นะครับ ตัวที่เป็นหุ้นที่เป็น high dividend เนี่ยนะครับ ก็จะมาให้เราดูตรงนี้สังเกตนะครับ มันก็จะมีหลายตัวนะครับ ที่เราให้ดูนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ แต่ส่วนมากผมแนะนำให้ลูกค้าดูนะครับ หุ้นที่เราสนใจมากกว่านะครับ ตัวนี้จะ remove ได้ยังไง จะลบมันออกได้ยังไงนะครับ คลิกไปที่ชื่อของเขานะครับ แล้วกด remove นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ กด remove ทางด้านขวามือนะครับอ่าอันนี้เราก็เป็นเทรดหนึ่งเราเหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อลูกค้าบางท่านชอบ ลูกค้าบางท่านเนี่ยมีหุ้นอยู่สักประมาณ ห้า หก ตัวนะครับ อยากดูว่าตัวนี้จะเปิดราคาเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูที่หน้านี้ได้นะครับ ข้างบนเนี่ยนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นเอ่อห้า bid ห้า offer นะครับห้า bid ห้า offer ที่ให้ลูกค้าดูหุ้นนะครับ ในแต่ละตัวที่ลูกค้าดู แล้วตัว watch list ตรงนี้นะครับ ก็คือหุ้นที่ลูกค้าสนใจ ขวามือนะครับ ขวามือก็คือตัว ticker นะครับ เวลาเอ่อมีหุ้นตัวไหน movement นะครับ ก็จะเห็นในตัวของ ticker นะครับ ในตัวของ ticker เอ่อ template นี้นะครับ มีลูกค้าท่านใดนะครับ สงสัยอะไรบ้างไหมครับ เราจะไปช้าๆนะครับ ไปทีละ template ทีละ template เพราะว่าเวลาสามชั่วโมงเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราเอ่อจะบรรยายนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ไม่ติดขัดในหน้าของ template รบกวนแชทบอกผมนิดนึงครับนะครับ ผมจะได้ไปต่อในในหน้าอื่นๆ หน้านี้เข้าตรงไหนนะครับ กด template ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วเขาชื่อ stock code นะครับเขาชื่อ stock code เป็นหน้าที่นะครับทาง Efinance เขาทำ default ไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ เป็นหน้าที่เขาทำ default ไว้ให้เราอยู่แล้ว หรือถ้าเราใช้บ่อยๆนะครับ จะเห็นตัวปีกา เอฟ สอง อยู่นะครับ เราก็กดที่ เอฟ สอง ได้เลยนะครับ เราก็กดที่ เอฟ สอง ได้เลย หน้านี้จะเข้ามานะครับนะครับ ถ้าเอ่อไม่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้านี้แล้วเนี่ย ผมขอไปที่ template ต่อไปนะครับ คลิกที่ template เหมือนเดิมครับ แล้วมาที่ตัวของ warrant ตัวของ warrant เองเนี่ยนะครับ หน้านี้เนี่ยจะมีความสำคัญคือ ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับ warrant ที่เรา สนใจนะครับ ที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นวันหมดอายุ นะครับ ราคา ratio ต่างๆ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่า Jmart Warrant สาม Warrant สี่ นะครับ เดือนหน้ากำลังจะออก Warrant ห้า นะครับ หน้านี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับ ให้ดูราคาของ หุ้นตัวแม่นะครับ ตรง last strike price เนี่ยนะครับ ก็คือราคาของตัวแม่ ราคาของหุ้น Jmart นะครับ Jmart Warrant สี่ ตัวนี้นะครับ จะ expire date เมื่อไหร่ วันที่ สิบแปด เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อีก สาม ปี นะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ถ้าให้ดูตรงนี้เนี่ย ส่วนมากคร่าวๆนะครับ คร่าวๆ <coughs> ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ย จะให้เขา หมดอายุก่อน นะครับ หมดอายุก่อน วันที่เราเห็นในหน้าประกาศเนี่ย หนึ่งเดือน ให้หยุดการซื้อขายก่อน หนึ่งเดือน คร่าวๆนะครับ อาจจะ เอ่อ เกินไปบ้างวันสองวัน หรือว่าอาจจะเร็วไปบ้างวันสองวันแล้วแต่ตลาดประกาศนะครับ ส่วนมากจะประกาศ ใกล้มากเลยนะครับ ใกล้มากเลย เราถึงต้องต้องต้องมีตัวเนี้ยเอาไว้คอยดูว่า เฮ้ย มันใกล้ จะหมดอายุแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยมี conversion ratio หนึ่งต่อ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สี่หก นะครับ แปลงตัวแม่ในราคา สิบสี่จุดเก้าสาม บาท นะครับ ตอนนี้เนี่ยยังเป็น discount อยู่ หมายถึง discount หมายถึงว่า ถ้าณตอนนี้นะครับ Jmart Warrant สี่ หมดอายุนะครับ แล้วเราไปแปลงเป็นตัวแม่เราจะยังได้กำไรอยู่ นะครับ เราจะยังได้กำไรอยู่ นะครับ แต่ส่วนมากส่วนมากนะครับ ตัวของ Warrant เองเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นพรีเมียมนะครับพรีเมียมหมายถึงว่า เวลาเราจะเอาไปแปลงเป็นตัวแม่ณวันที่ Jmart หมดอายุแล้วเนี่ย นะครับ Jmart หมดอายุแล้วเนี่ย ตัว Warrant เนี่ยจะไม่มีค่านะครับ สิ่งที่สำคัญของตัว Warrant เองเนี่ยนะครับ ก็คือตัว expire date นะครับ conversion ratio นะครับ แล้วก็ exercise price นะครับ ให้ ดูที่สามตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดอยากดูตัว warrant ตัวไหนบ้างเขียนมาได้นะครับ จะได้ดูว่าเอ่อตัว warrant ตัวนี้เนี่ยหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ เราจะคีย์เข้าไปได้เลยนะครับ เราจะคีย์เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าของมีลูกค้าสอบถามนะครับ ทางด้าน template ของ Stock Code นะครับ ได้ทั้งสองวิธีครับ ได้ทั้งสองวิธีคือไปที่ template แล้วเลือก Stock Code ก็ได้นะครับ หรือคีย์ลัดของเขาคือกดที่คีย์บอร์ดแล้ว เอฟ สอง ก็ได้นะครับ กดที่คีย์บอร์ดแล้ว เอฟ สอง ก็ได้นะครับ ตัวของ warrant นะครับ มีท่านใดสงสัยในหน้า template นี้บ้างครับ
อ่าพี่ตุ๊กมีลูกค้าสอบถาม อาร์ เอส Warrant สี่ครับ
อ่า ไอ เอส Warrant สี่นะครับ ไอ เอส Warrant สี่ ตัว ไอ เอส Warrant สี่ เห็นไหมฮะ ที่ผมพูดสักครู่นี้นะครับ ตัว Premium นะครับ กับตัว Discount เจมาเนี่ย บรรทัดสุดท้ายเลยเป็น Discount นะครับ เมื่อไปแปลงเป็นตัวแม่แล้วเนี่ย จะยังได้กำไรอยู่นะครับ ส่วน อาร์ เอส Warrant สี่ นะครับ เหมือนผมที่ผมเรียนนะครับ ตัวนี้จะหมดอายุนะครับ ยี่สิบสาม เดือนห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับ conversion conversion ratio เนี่ย หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ในราคานะครับ แปลงเป็นตัวแม่ได้ ยี่สิบเก้า บาท วิธีการคิดนะครับ วิธีการคิดก็คือ ต้นทุนเรานะครับณตอนนี้ต้นทุนเราก็คือนะครับ ต้นทุนของ warrant อาร์ เอส warrant สี่ ก็คือราคา สี่บาท สี่สิบ สตางค์นะครับ บวก exercise price นะครับ ยี่สิบเก้า บาท ก็เป็น สามสิบสาม บาท สี่สิบ สตางค์ จะได้เป็นหนึ่งตัวแม่นะครับ ที่มันเป็นพรีเมียมก็เพราะว่านะครับผมขอย้อนกลับไปดูนะครับ อาร์ เอส ตอนนี้เนี่ย อาร์ เอส ปิดที่ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ มันจะต่างกับราคาที่เราต้องแปลงที่นะครับ สามสิบสาม บาท สี่สิบ สตางค์ ก็เอา สามสิบสาม บาท สี่สิบ สตางค์ลบ ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ ก็จะขาดทุน แต่อย่าลืมว่านะครับ แต่อย่าอย่าลืมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว warrant นะครับ <coughs> Warrant มีอายุของเขา ท่านตามทฤษฎีนะครับ ท่านที่ซื้อ อาร์ เอส Warrant สี่ ณ ตรงนี้เนี่ย ต้องมีความคาดหวังว่า ต้องมีความคาดหวังว่า ตัวของ อาร์ เอส เองเนี่ย เมื่อปี สองพันสิบสี่ เดือน ห้า แล้วเนี่ย ราคาจะมากกว่านะครับ สามสิบสามบาทสี่สิบ สตางค์ถึงซื้อนะครับ หรือนะครับ เอาไว้เก็งกำไรครับ เอาไว้เก็งกำไรนะครับ โดยทฤษฎีถ้า อาร์ เอส ขึ้นนะครับ ตัวของ อาร์ เอส Warrant สี่ จะขึ้นตามไปด้วยนะครับ อันนี้มีท่านใดสงสัยเรื่องของ Warrant อีกไหมครับ Noble Warrant สอง นะครับ อ่า จะหมดอายุนะครับ จะหมดอายุ วันที่ สิบสอง เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Conversion Ratio ก็คือ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดศูนย์ห้าสามศูนย์ นะครับ ในราคานะครับ Exercise Price ที่ เจ็ดจุดห้าเก้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวแม่นะครับ ตัวแม่ เมื่อวันศุกร์นี้เนี่ยปิดที่ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ ต้นทุนของเราคร่าวๆก็คือ เจ็ดจุดห้าเก้าเจ็ด บวก หนึ่งจุดหกเจ็ด มันจะได้ประมาณ เอ่อ เก้า บาทกว่าๆ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเราไปแปลงนะครับ เราจะขาดทุนหุ้นละ หนึ่งจุดแปดแปด บาท เห็นไหมฮะ เขามีคำนวณให้เราเสร็จเรียบร้อยว่าถ้าเราไปแปลง เราจะขาดทุนเป็นตัวแม่นะครับ เราจะขาดทุนหุ้นละเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเหมือนที่เรียนนะครับ คนที่คาดหวังว่าคนที่ซื้อ Noble Warrant สอง นะครับ ณ ตอนนี้ต้องคาดหวังว่านะครับ ต้องคาดหวังว่าตัว Noble เองนะครับ เมื่อใกล้หมดอายุแล้วเนี่ย จะมีราคามากกว่า เก้าบาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวของ Warrant ตัวของ iNet Warrant สอง เอ่อ ขอโทษนะครับ iNet Warrant สอง เนี่ย เหมือนจะหมดอายุไปหรือเปล่าครับ ลูกค้าที่เขียนเข้ามานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เหมือนยังไม่มีนะครับเหมือนยังไม่มี นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ template ของ Warrant อีกไหมครับ อ๋อ iTel Warrant สอง นะครับ iTel Warrant สอง นะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ปิดที่ แปดสิบเก้า สตางค์นะครับ ตัวแม่เองเนี่ยปิดที่ สี่บาท หก สตางค์ นะครับ จะหมดอายุ เนี่ย อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะหมดอายุ สิบเก้า เดือนแปด ปีนี้นะครับ ปีนี้ ถ้าอย่างนั้นคร่าวๆเหมือนที่ผมเรียนนะครับ ประมาณกลางเดือนหน้า สิบเก้า เดือนเจ็ดนะครับ เดือนกรกฎาคม เขาจะห้ามซื้อขาย ฉะนั้นเนี่ย ตัว iTel Warrant สอง แต่ณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้นะครับ เขายัง discount อยู่ ยี่สิบสี่ สตางค์ มันหมายถึงว่า ถ้าซื้อ iTel Warrant สอง ตอนนี้นะครับ เมื่อเอาไปแปลง นะครับ จะได้กำไรอยู่หุ้นละ ยี่สิบสี่ สตางค์ นะครับ หุ้นละ ยี่สิบสี่ สตางค์ นะครับ ก็ ถ้าถือเป็นการลงทุนก็ยังคุ้มอยู่นะครับ ยังคุ้มอยู่ นะครับ ณ ตอนนี้ นะครับ ความหมายของหน้าของ Warrant ตัวนี้ นะครับ ยังมีท่านใด สงสัยอยู่บ้างไหมครับ